สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube Subaru by ต้นชาวร็อคนะครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอนะครับ รถ Subaru เจ้า xv คันนี้นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเสนอแคมเปญนะครับ และรถที่เหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ ตอนนี้อย่างคันนี้นะครับ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินเมทัลลิก ผมบอกได้เลยว่าคันนี้หมดแล้วนะครับอ่ะคันนี้เป็นคันสุดท้ายของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็จะเหลือสีอยู่ไม่กี่สีครับ ตอนนี้ก็สามารถทักผมเข้ามาสอบถามได้เลยว่า เอ้ยพี่หรือต้นสีนี้มีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจะได้เช็คให้ครับ เพราะตอนนี้นับคันได้เลยครับ เหลือไม่มากครับ อันนี้ผมให้ดูรอบคันก่อนนะครับ เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ ขนาดเล็กนะครับ เหมาะใช้ในเมืองนะครับ คันนี้ก็ขัดเคลือบสีเรียบร้อยนะครับลูกค้าผมเองนะครับ รถคันนี้ก็รอเลิกครับมารับรถนะครับ คันนี้เนี่ยฟิล์มเขาติด สี่สิบ หกสิบ รอบคันนะครับ ก็สวยงามนะครับ เพราะตัวรถสีบรอนซ์เงินครับ แล้วก็ฟิล์มก็ติดดำหน่อยนึงนะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ยก็จะดูสว่างนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่ผมจัดให้นะครับ รอบนี้เนี่ยจะเป็นโปรโมชั่นช่วยดาวน์นะครับ ออกรถนิดเดียวเองนะครับ เออคันนี้เนี่ยราคาเต็มก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ถ้าดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดแล้วตกอยู่ประมาณ สองแสนหกหมื่น นะครับ แต่ว่าผมให้ลูกค้านะครับจ่ายเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทรับรถได้เลยนะครับอ่าเป็นไงครับ แล้วบอกได้เลยว่า สามหมื่นห้าพัน บาทนี่มีทอนกลับไปด้วยนะครับ ส่วนผ่อนเนี่ยก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย กว่าบาทครับ ผมให้ผ่อน หก ปีเลยนะครับ ลูกค้าจะผ่อน เจ็ด ปีก็ได้แต่ผมว่า หก ปีกำลังสวยครับ ถ้าลูกค้าสนใจโปรโมชั่นช่วยดาวนี้นะครับ ก็ทักมาหาผมต้นชาวร็อคได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า สี่ เก้า สี่ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณมากครับ